ครับ โหลดลูกครับ ยกสองนัดครับ ครับ พร้อม แล้วอีกไหมดูนะ รอแป๊บนึง พร้อมไหมครับ เริ่มครับ เป้าหนึ่งครับ ไปครับไป เอาครับ ไปครับไป สามครับสีเขียว ไปครับไปเร็ว สี่ครับเหลือง ไปไปไป เร็วอีกครับ โดนไป เร็วเร็ว ครับ ไปไป เร็ว
อันที่สองครับยกครับ เอามือลงด้วยเอามือลงด้วยอันที่สาม ลงครับโอเคครับอันที่สองครับอันที่หนึ่งยก ยก ยกดิเฮ้ย อันที่สองครับยกครับ
กันไปเลยยิงแบบ
อันที่สามยกครับ
ตอกลาวเพ
อันที่สี่
ตอกลาวเพเลย
ยกครับ อันที่ห้ายกครับ
ไม่หลุดดำเลยครับแม่